สวัสดีครับ พบกับ robroo club Channel ติวสอบสำหรับนักศึกษากศน.นะครับ เรานำรายวิชาต่างๆ มาวิเคราะห์เจาะลึกออกเป็นแบบทดสอบ นะครับเพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาต่างๆ มากขึ้น สามารถเข้าใจและจดจำได้อย่างแม่นยำ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปสอบได้คะแนนผลการเรียนดีขึ้น อย่างไรเสียฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ เราได้นำรายวิชาเลือกบังคับ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน จำนวน 15 ข้อนะครับ มาติวกัน เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อ 1 แนวปฏิบัติใด ที่ประหยัดไฟฟ้าน้อยที่สุด ก การใช้ไฟ มีประสิทธิภาพ ข ใช้ไฟอย่างรู้คุณค่า ค ใช้ไฟโดยมีความรู้เรื่องไฟฟ้า ค ใช้ไฟตามสถานการณ์ แนวปฏิบัติในการใช้ไฟทั้ง 4 ข้อ ก ข ค งนะครับ ข้อที่ประหยัดไฟน้อยที่สุดก็คือใช้ไฟตามสถานการณ์ เช่นสถานการณ์เร่งด่วน หรือต้องการแสงสว่างเร่งด่วน หรือต้องการ ต้มน้ำไฟฟ้าเร่งด่วนรีดผ้าเร่งด่วนการเร่งด่วนนี่หรือใช้ตามสถานการณ์นี่นะครับ ไม่ได้ช่วยประหยัดไฟลงนะครับ นี่ถือว่าประหยัดไฟน้อยที่สุด ส่วนการใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพใช้ไฟอย่างรู้คุณค่าใช้ไฟอย่างมีความรู้นี่ถือว่าเป็นการประหยัดไฟ มากกว่า ข้อ 2 ผลดีที่เป็นประโยชน์ระยะยาวแก่ทุกคน จากการประหยัดไฟคืออะไร ก ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ข สร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ค ช่วยประหยัดค่าไฟ งอสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจของประเทศ ผลดีนะครับที่เกิดจาก การประหยัดไฟในระยะยาวและเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ ก็คือช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ช่วยทุกคนในโลกนี้ได้ประโยชน์ ในระยะยาว นะข้ออื่นนี่ความมั่นคงทางด้านพลังงานก็อาจเฉพาะภายในประเทศเรา สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจก็เฉพาะภายในประเทศเรา ประหยัดค่าไฟนี่ก็เฉพาะภายในครอบครัวหรือเฉพาะภายในประเทศ แต่ข้อกอนี่ทุกคนได้ประโยชน์ระยะยาว ข้อ 3 ในฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ข้อมูลส่วนใด ที่ระบุว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อ ประหยัดไฟแตกต่างกัน กข้อมูลเลขคริสตศักราช 2012 ข จำนวนพลังงานที่ใช้และค่าไฟต่อปีนี่ช่องนี้ คอีกช่องระบุว่า มีตราลายน้ำของกระทรวงพลังงาน งอนี่สีแดงที่หมายเลข 5ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ติดตามอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้างร้านค้าที่จำหน่ายนะครับของบริษัทต่างๆ จะมีอยู่หลายช่องนะครับฉลากไฟเบอร์ 5 จะมีหลายช่อง นะช่องสีแดงหมายเลข 5 ก็มีตราลายน้ำของกระทรวงพลังงาน เดี๋ยวนี้มีฉลาก เบอร์ 5 ปลอมเยอะ แต่ถ้าฉลากเบอร์ 5 ของแท้ของกระทรวงพลังงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ จะมีตราลายน้ำของกระทรวงพลังงานอยู่ นะของปลอมไม่มี ข้อมูลส่วนที่ระบุว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อ เหมือนตู้เย็นแต่ละยี่ห้อใช้ไฟไม่เท่ากันนี่ก็คือข้อขอไข่ ช่องที่แจ้งจำนวนพลังงานที่ใช้และค่าไฟต่อปีจะมีช่องนี้นะครับที่บอกว่าแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันประหยัดแตกต่างกัน ดูที่ช่องจำนวนพลังงานที่ใช้และค่าไฟต่อปี ข้อ 4 เหตุใดการปลูกต้นไม้รอบบริเวณอาคาร จึงช่วยประหยัดไฟ กต้นไม้สะท้อนแสงสว่างเข้าภายในอาคาร นี่ก็ไม่ต้องเปิดไฟเพราะสว่างขึ้น ขอต้นไม้ทำให้อากาศเย็นลงนี่ลดแอร์ คอต้นไม้ทำให้เกิดลมพัด สดชื่นก็ลดแอร์ งอต้นไม้ช่วยถนอมอุปกรณ์ไฟฟ้านอกสำนักงาน การที่ นี่เป็น เทคนิคการประหยัดพลังงาน ไฟฟ้าอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกต้นไม้รอบบริเวณอาคารการปลูกต้นไม้รอบบริเวณอาคารนี่ คำตอบนะครับช่วยประหยัดไฟก็คือข้อขอ ต้นไม้นี่ทำให้อากาศบริเวณนั้นเย็นลงนะครับ ไม่ต้องเร่งอุณหภูมิของแอร์ให้เย็นลงมากนักลดค่าไฟได้ ข้อ 5 การเปิดแอร์เพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส สามารถลดการใช้ไฟลงได้ เท่าไหร่ก็ ลดค่าใช้ไฟลดการใช้ไฟลงได้20ร้อยละ20ขอร้อยละ15คอร้อยละ10งอนี่ร้อยละ5นี่จำไว้เลยนะครับเป็นความจำว่าถ้าเราเปิดแอร์เพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส เช่นปกติเราเปิด24องศาเซลเซียสแต่เรายอม ร้อนขึ้นนิดหนึ่งเราเปิดเพิ่มเป็น25องศาเซลเซียสการเปิดแอร์เพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส นะครับจะประหยัดการใช้ไฟลงได้ร้อยละ10 1องศาก็คือร้อยละ10ถ้า2องศาก็ร้อยละ20นะครับ ข้อ 6 การใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบใด ไม่ช่วยประหยัดไฟ ก ใช้เครื่องที่มีกำลังวัตต์สูง ข ตั้งอุณหภูมิต่ำๆคปิดเครื่องขณะถูสบู่หรือสระผม ง ใช้รุ่นที่มีถังน้ำภายในเครื่อง นี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ข้อที่ไม่ช่วยประหยัดไฟนะครับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นที่ไม่ช่วยประหยัดไฟก็คือก ใช้เครื่องที่มีกำลังวัตต์สูงนี่กินไฟมากนะครับไม่ช่วยประหยัดไฟเพราะนั้น เวลาเลือกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้เลือกซื้อกำลังวัตต์พอดี นะครับกำลังวัตต์พอดี400 300 400 วัตต์ก็พอนะครับไม่ต้องถึง1,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ เพราะถ้ายิ่งวัตต์สูงยิ่งกินไฟ นะครับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิต่ำๆนี่ช่วยประหยัด ปิดเครื่องขณะถูสบู่สระผมก็ช่วยประหยัด รุ่นที่มีถังน้ำภายในเครื่องนี่ประหยัด ข้อ 7 การดูแลกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าแบบใดไม่ประหยัดไฟไม่ประหยัดนะครับก ถอดปลั๊กออกเมื่อไม่ใช้น้ำข เสียบกระติกในห้องแอร์ ค ล้างภายในกระติกบ่อยๆงอนี่ใส่น้ำเท่าที่ต้องการใช้ นี่กระติกน้ำร้อนไฟฟ้านี่พอเสียบปลั๊กไว้นี่ไฟก็จะเดินตลอดเวลา นะครับจาก บอยหรือจากปุ่มไฟที่จุดต้มพอเดือด ก็จะไปที่ warm ก็คือจุดอุ่น มันจะกินไฟตลอดเวลา มันการถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้น้ำเป็นการประหยัดไฟ แต่ก็ขอนี่เสียบกระติกในห้องแอร์นี่ไม่ประหยัดไฟทำให้เปลืองแอร์ นะเพราะกระติกน้ำร้อนมันจะร้อน แอร์ต้องทำงานหนักก็เปลืองแอร์เปลืองข้าวแอร์เพิ่มขึ้น นะครับไม่ควรเสียบกระติกไฟฟ้ากระติกน้ำร้อนในห้องแอร์ ก็ขอไม่ช่วยประหยัดไฟนะครับ การล้างกระติกบ่อยๆช่วยประหยัดไฟเพราะไม่เกิดตะกรันสกปรก ถ้ากระติกสกปรกก็น้ำจะเดือดช้า นี่ใส่น้ำเท่าที่ต้องการใช้น้ำก็เดือดเร็วประหยัดไฟ ถ้าใส่เต็มกระติกแต่ใช้แก้วเดียวนี่กว่าจะเดือดก็ต้องกินไฟเยอะ ข้อ 8 การดูแลพัดลมแบบใดไม่ประหยัดไฟก วางพัดลมในที่อากาศถ่ายเทสะดวก ขอทำความสะอาดตะแกรงด้านหน้าและหลังพัดลมบ่อยๆคอนี่เปิดใช้ความเร็วระดับสูงมันจะมี1 2 3 4เปิด4เลยเหมือนรถ งอนี่เลือกขนาดพัดลมพอดีกับพื้นที่ ห้องเล็กก็ใช้ตัวเล็กห้องใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่เพราะยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกินไฟ ที่ไม่ประหยัดไฟนะครับก็คือข้อคอควาย การเปิดความเร็วระดับสูงนี่ยิ่งเปิดเบอร์3เบอร์4ยิ่งหมุนติ้วยิ่งหมุนเร็วนี่ยิ่งเปลืองไฟ นะครับข้อคอนี่ไม่ประหยัดไฟ ข้อ 9 การใช้โทรทัศน์แบบใด ประหยัดไฟมากที่สุด เนี่ยใช้ยังไงให้ประหยัดไฟมากกว่าเพื่อนในโทรทัศน์มากที่สุด กนี่เลือกจอใหญ่ ขอเสียบไฟหล่อเลี้ยงเครื่องไว้ คอปรับเพิ่มหน้าจอให้สว่างกว่าปกติ งอไม่เปลี่ยนช่องบ่อย นี่ข้อกอนี่ไม่ประหยัดไฟนะครับจอใหญ่ยิ่งจอยิ่งใหญ่ยิ่งกินไฟ เสียบไฟหล่อเลี้ยงเครื่องไว้ก็เครื่องกินไฟตลอดเวลาโดยเฉพาะเครื่องที่ปิดด้วยรีโมทเปิดด้วยรีโมทอีกเครื่องยังกินไฟอยู่นะครับ เปลืองไฟ ยิ่งปรับจอให้แสงสว่างมากเท่าไหร่ก็ยิ่งไฟกินไฟมากเท่านั้น ก็งอนี่ไม่เปลี่ยนไม่กินไฟไม่ ช่วยประหยัดไฟมาก ไม่เปลี่ยนช่องบ่อยนี่ทำให้ประหยัดไฟได้นะครับข้องอ ข้อ 10 การใช้เตารีดแบบใด ประหยัดไฟมากที่สุดก พรมน้ำบนผ้าเยอะๆขอ ถอดปลั๊กออกก่อนรีดเสร็จ5 นาที ข้อนี้รีดผ้าครั้งละน้อยๆงอรีดผ้าหนาก่อนแล้วค่อยรีดผ้าบาง ข้อไหนที่ประหยัดไฟมากที่สุดทำแบบใดประหยัดไฟมากที่สุดพรมน้ำบนผ้าเยอะๆนี่กว่าจะรีดจนผ้าแห้งนี่เปลืองไฟ รีดผ้าครั้งละน้อยๆเสียบเตารีดกว่าเตารีดจะร้อนก็เปลืองไฟไปเยอะแล้วก็รีดได้2 ตัวก็ถอดอีก ก็เปลืองไฟ รีดผ้าหนาก่อนแล้วค่อยรีดผ้าบางก็เปลืองไฟเพราะ ระหว่างเครื่องที่อุ่นนี่ ก็บอกระหว่างเครื่องยังไม่ร้อนนี่เครื่องอุ่นๆให้รีดผ้าบางๆรีดได้ แต่ถ้ารอรีดผ้าหนานี่รอจนเครื่องร้อนจัดนี่เกินกินไฟ นะครับก็ขอเนี่ยถูกต้อง ถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ5 นาทีคือเครื่องไฟเตารีดมันยังร้อนอยู่เช่นเหลือผ้าเพียง5 ตัวหรือ3 ตัวนี่ถอดปลั๊กเลย นะครับใช้ความร้อน ในเหล็กเตารีดรีดต่อโดยไม่กินไฟนะครับก็ขอ ข้อ 11 การใช้ตู้เย็นแบบใดไม่ประหยัดไฟ ไม่ประหยัดไฟนะครับ ก็วางห่างจากผนัง1 ฟุต ขอไม่แช่ของร้อนๆในตู้เย็น คอใส่ของให้เต็มพื้นที่ลดที่ว่าง งอไม่เปิดปิดบ่อยๆ ข้อที่ไม่ประหยัดไฟคือข้อคอนะครับ ถ้าใส่ของแน่นเต็มพื้นที่เกินไป ความเย็นนะครับจากท่อความเย็น นะครับเข้าไปไม่ได้ทำให้ตู้เย็นร้อนเปลืองไฟ นะครับมันต้องมีที่ว่างใส่พอดีต้องมีที่ว่างให้ความเย็นเข้าไปได้ ข้อคอนี้ไม่ประหยัด ข้ออื่นนี้ประหยัดนะครับ ข้อ 12 หลอดไฟชนิดใดกินไฟน้อยที่สุด ก หลอด LED นะครับ ขอหลอดฟลูออเรสเซนต์ คอหลอดไส้ งอนี่หลอดแสงธรรมชาติ ปัจจุบันนี่หลอดไฟที่กินไฟน้อยที่สุด นะครับแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ฉลากเบอร์ 5 มานะครับฉลากประหยัดไฟ และส่งเสริมให้ใช้ก็คือหลอด LED นะครับ หลอด LED นะตัว N ตัว E ตัว D ของภาษาอังกฤษข้อกอไก่ ข้อ 13 ค่าไฟฟ้า ที่ขึ้นลงตามทุนผันแปร จากการผลิตไฟ ที่เรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟเรียกว่าอะไร คือเวลาเราได้รับใบเสร็จค่าไฟฟ้านะครับ ใบเสร็จค่าไฟฟ้านี่จะมีตัวเลขอยู่3ส่วน ส่วนแรกก็เป็นค่าไฟ ส่วนที่2ก็เป็นค่าต้นทุนแปรผัน และส่วนที่3ก็เป็นค่าภาษีมันจะมี3ส่วนก็ถามว่า ส่วนที่เป็นต้นทุนผันแปรจากการผลิตไฟ ที่เรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟและก็มีอยู่ในใบเสร็จเขาเรียกค่าอะไร ก ค่าไฟฟ้าฐาน ขอค่าพลังไฟฟ้า คอนี่ค่า FT งอนี่ค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม คำตอบที่ถูกก็คือค่า FT ค่าไฟปกติก็คือค่าไฟฟ้าฐานหรือค่าพลังไฟฟ้า ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มก็ส่งให้กับกรมศิลปากรกรมสรรพากร นะ การไฟฟ้าจะได้ค่าไฟฐานกับค่า FT ค่า FT นี่คือต้นทุนค่าผลิตไฟการผลิตไฟ ที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน เช่นค่าน้ำมันในการผลิตไฟฟ้า ค่าซ่อมเครื่อง นะครับเป็นต้น หรือนโยบายลดค่าไฟของรัฐบาลทำให้ต้นทุนสูงขึ้นก็เป็นค่า FT ค่า FT นะครับเป็นต้นทุนผันแปรในการผลิตไฟเขาเรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟเหมือนกัน ข้อคอ ข้อ 14 สมชายเปิดแอร์ ที่กินไฟ 1,000 วัตต์ เป็นเวลา 4 ชั่วโมง สมชายใช้ไฟไปกี่ยูนิตก2ยูนิตข4ยูนิตค8ยูนิตงนี่12ยูนิต <coughs> เวลา ยูนิตก็หน่วยนั่นเองนะครับ เวลาเข้ามาเก็บค่าไฟก็เก็บเป็นหน่วย โดยเฉลี่ยหน่วยละ3.50 บาท ถึง4 บาท นะแล้วถ้าเราใช้40หน่วย3 42ค่าไฟก็120 บาท ถ้าใช้500หน่วยก็3 55 1,500 บาทอะไรพวกนี้ นี่ครับเขาคิดเป็นหน่วย หน่วยนี้เรียกว่ายูนิต นี่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตู้เย็นของเรานี่กินไฟ นะครับตู้เย็นของเรานี่กินไฟ เดือนละ กี่หน่วย ค่าตู้เย็นเดือนละกี่บาทก็คิดอะไรอย่างนี้ นะครับทีนี้ถามว่าสมชายเปิดแอร์นี่ 1,000 วัตต์คือแอร์นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละเครื่องนี่ครับ จะมีกิโลกำลังวัตต์อยู่นะครับเครื่องเสียง 3,000 วัตต์ คอมพิวเตอร์500 วัตต์ นะครับ ดวงไฟ40 วัตต์ หลอดไฟ60 วัตต์นะครับ นี่เอาวัตต์นี่นะมาคิด ถ้าแอร์ 1,000 วัตต์เปิด4 ชั่วโมงใช้ไฟกี่หน่วยกี่ยูนิตวิธีคิดมีสูตรอยู่ก็คือ เอาวัตต์นี่เอากิโลวัตต์เนี่ย1,000 วัตต์นี่คือ1 กิโลวัตต์นะครับ สูตรการคิด หน่วย ว่าจะใช้ไฟกี่หน่วยเราใช้ไฟกี่หน่วยก็คือเอากิโลวัตต์คูณจำนวนชั่วโมง ที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้น ไอ้นี่ 1,000 วัตต์ก็เท่ากับ1 กิโลวัตต์1 กิโลวัตต์1 กิโลวัตต์คูณ4ก็คือเท่ากับ4ยูนิต4หน่วย เขาเรียกว่า4หน่วย กำลังไฟ4หน่วยยูนิตชั่วโมง ก็เท่ากับใช้ไฟ4หน่วย ถ้า4ชั่วโมงใช้ไฟ4หน่วย หน่วยละ3.50 บาท3 42 4ชั่วโมงก็ประมาณ13-14 บาท นะครับ อันเวลาคิด ค่าไฟเขาคิดเป็นหน่วยยูนิต นะเราก็คิดได้นะครับโดยตั้งกิโลวัตต์เป็นหลัก นะถ้าเครื่องเสียง600วัตต์600วัตต์ก็หารพัน นะครับเพราะ 1,000 วัตต์เท่ากับ1กิโลวัตต์ 1,000 วัตต์เท่ากับ1กิโลวัตต์ 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัม 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตร นี่ก็เหมือนกัน 1,000 วัตต์เท่ากับ1กิโลวัตต์ วันถ้า500วัตต์ เอาพันไปหาร500ก็ได้เท่ากับ 0.5 กิโลวัตต์ นะครับ 0.5 กิโลวัตต์ก็มาคูณจำนวนชั่วโมงก็จะออกเป็นยูนิตนี่เป็นสูตรนะครับ ข้อ 15 การวางแผนใช้ไฟเพื่อควบคุมค่าไฟ ในแต่ละเดือนเราสามารถควบคุมค่าไฟค่าใช้จ่ายได้นะครับควบคุมค่าไฟได้ โดยการวางแผนควบคุม การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ถามว่าการวางแผนใช้ไฟ เพื่อควบคุมค่าไฟไม่ควรปฏิบัติในข้อใดข้อใดที่ไม่ควรปฏิบัติในการควบคุมค่าไฟ ต่อลดเวลาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ขอลดการใช้อุปกรณ์ที่มีวัตต์สูงสูง คอนี่เปลี่ยนใช้อุปกรณ์ฉลากเบอร์ 5งอนี่เปิดไฟเพดานแทนโคมไฟในการอ่านหนังสือ นี่ลดเวลาในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ดูโทรทัศน์น้อยลงก็ประหยัดไฟ นี่ ลดการใช้แอร์ที่มีวัตต์สูงสูงวัตต์สูงก็กินไฟอยู่แล้ว เปลี่ยนอุปกรณ์มาฉลากเบอร์ 5ก็ถูกต้องข้องอนี่ ไม่ควรปฏิบัติ เวลาอ่านหนังสือควรใช้โคมไฟอ่านหนังสือแทนการเปิดไฟจากเพดาน เพราะเปิดไฟจากเพดานเนี่ยต้องใช้ เปลืองไฟมากกว่าเพราะหลอดใช้วัตต์มากกว่า ในไฟอ่านหนังสือ7วัตต์ไฟเพดานนี่40หรือ60วัตต์ นะครับกินไฟมากกว่าเพราะข้องอไม่ควรปฏิบัติ ครบแล้วนะครับ15ข้อ เป็นการเอาข้อสอบ วิชาเลือกบังคับการใช้ไฟพลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันม.ปลาย มาติวกัน ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ในหัวข้อเรื่องของการ ประหยัดไฟฟ้า นะครับขอทุกคนโชคดีในการเรียน โชคดีในการสอบมีความสุขในการเรียนรู้ นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ